บนโซเชียลมีการแชร์สารพัดข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพฟันและการผ่าฟันคุด บางก็ว่าตำกระเทียมนำไปอุดแก้ปวดฟันได้ อย่างไรก็ตามก็มีเตือนอันตรายถึงการผ่าฟันคุดว่าอาจจะทำให้เป็นอัมพาตได้ เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ ห้า สารส้มอมแก้ปวดฟันจริงหรือ
มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุเหมือนกับมีรถเบรกมือเสียแต่ว่าเราเอาก้อนหินไปวางที่ล้อรถเพื่อไม่ให้รถมันลื่นนะครับการบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากที่มีสารส้มก็อาจจะช่วยประทังอาการได้ระยะหนึ่งแต่ว่าสาเหตุมันไม่ถูกกำจัดเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยจริงๆก็ควรจะต้องไปพบทันตแพทย์เพื่อกำจัดสาเหตุให้เรียบร้อยก่อนควรจะได้รับคำแนะนำจากทันตแพทย์
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ การบ้วนปากหรืออมสารส้มในปริมาณที่เหมาะสม อาจจะเป็นการลดเชื้อในช่องปากและบรรเทาอาการปวดฟันได้ แต่ทั้งนี้ก็เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ทางที่ดีควรหาสาเหตุของอาการปวดฟัน และแก้ให้ตรงจุดจะดีกว่านะครับ อันดับที่สี่ กระเทียมกับเกลือป่นแก้ปวดฟันจริงหรือ
กระเทียมมีรสร้อน แพทย์แผนไทยบอกว่าอะไรที่มีรสร้อนเนี่ยสรรพคุณมันไปทางขับลม ไม่ได้เกี่ยวกับเหงือกบวมนะครับเหงือกบวมเรามีอย่างอื่นให้ใช้ครับ แต่จะไปลองเลยไปลองได้ไม่มีอะไรเสียหาย แต่อย่าลองซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคราวนี้เสียหายแน่นอนครับ แล้วอาจารย์ว่าไอ้ที่หายเนี่ยถ้ามุดลองแล้วมันไม่ได้หายที่กระเทียมนะมันหายที่เกลือต่างหาก
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง การใช้กระเทียมมีสรรพคุณช่วยขับลมไม่ได้เกี่ยวกับการลดเหงือกบวมหรือแก้ปวดฟันแต่อย่างใด ในส่วนของเกลืออาจลองทำดูได้นะครับ แต่ก็ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และควรพบทันตแพทย์โดยด่วน ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะครับ อันดับที่สาม อันตรายจากการไม่ผ่าฟันคุดจริงหรือ
แชร์ได้แต่ว่าจะต้องอธิบายเพิ่มเติมหรือว่าใช้คำที่ตรงกว่า
ที่เขาบอกว่าการไม่ผ่าฟันคุดอาจทำให้ช่องปากเน่าเรื้อรังนี่จริงไหมครับ
เราขอเรียกว่าเป็นการติดเชื้อละกัน ฟันคุดที่ขึ้นมาบางส่วน มันจะมีเหงือกคลุม แต่ว่ามันคลุมไม่หมด และการที่มันดันเหงือกขึ้นมาทำให้เหงือกตอนนั้นเน่ะเป็นช่องว่างหรือเป็นรู โอกาสที่จะมีเศษอาหารน้ำลายอะไรต่างๆ ติดเป็นไปได้สูงมาก ร่วมกับการที่มันอยู่ด้านในสุด มันทำให้ทำความสะอาดยาก ถ้าเปิดเป็นระยะเวลานาน มันจะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็การติดเชื้อ
สรุปแล้วเรื่องนี้แชร์ต่อได้ แต่ต้องอธิบายเพิ่มครับว่าการไม่ผ่าฟันคุดอาจเสี่ยงให้มีอาหารอุดตันในร่องฟันจากการทำความสะอาดที่ไม่ทั่วถึงและติดเชื้อตามมาได้ ทางที่ดีควรเข้ารับการผ่าออกไม่ปล่อยทิ้งไว้เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ อันดับที่สอง ผ่าฟันคุดทำให้เป็นอัมพาตได้จริงหรือ
เป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่น่าจะทำให้เกิดเป็นอัมพาตได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนจะผ่าฟันคุดเนี่ยหมอฟันก็ต้องมีการประเมินแล้วว่าคนไข้มีโรคทางระบบมีปัญหาอะไรไหม
หรือว่าตอนที่ผ่าฟันคุดจะไปโดนเส้นประสาทสำคัญได้ไหมครับ
เส้นประสาทที่เลี้ยงฟันคุดเนี่ยเป็นเส้นประสาทส่วนปลาย เวลาคนเกิดเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เนี่ยมันเป็นเส้นประสาทที่อยู่ในสมอง ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสหรอกที่เชื้อโรคจะแพร่กระจายไป ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่จะป้องกันอยู่แล้ว
แต่ถ้าร่างกายอ่อนแอขึ้นมาบริเวณฟันคุดถือเป็นจุดอ่อนได้
ถ้าไม่ผ่าออกก็มีการติดเชื้อเศษอาหารเข้าไปติด มีแบคทีเรียลงไปสะสม พอติดเชื้อเสร็จก็กลายเป็นหนอง ลุกลามไปที่แก้ม อุดตันทางเดินหายใจ อาจจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อได้
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การผ่าฟันคุดไม่ได้ทำให้เป็นอัมพาต เพราะก่อนจะผ่าแพทย์ต้องประเมินคนไข้ว่ามีปัญหาอะไรบ้างก่อนเสมอ ที่สำคัญเส้นประสาทที่ฟันเป็นเส้นประสาทส่วนปลาย ไม่ใช่เส้นประสาทในสมองที่มีผลต่อการเกิดอัมพาต เรื่องนี้จึงไม่จริงนะครับ และอันดับที่หนึ่ง จะผ่าฟันคุดต้องรอให้เห็นฟันขึ้นก่อนจริงหรือ
อันนี้เป็นอันที่เข้าใจผิดกันมาค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฟันคุดควรจะผ่าเมื่อตอนอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด
รอให้ฟันขึ้นมาให้เห็นก่อนจะไม่รักษาง่ายกว่าหรอครับ
ไม่จำเป็นต้องเห็นบางทีอยู่ในกระดูกขากรรไกรอยู่ใต้เหงือกเลยครับรอให้ฟันคุดขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยมาทำคิดว่าจะทำง่ายขึ้นแต่จริงๆแล้วอาจจะทำยากขึ้นแล้วฟันคุดซี่นั้นอาจจะไม่ขึ้นอีกเลยก็ได้อย่ารอให้ฟันขึ้นต้องคิดอย่างนี้ครับว่าอายุที่เหมาะสมคือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ให้รากฟันมันสร้างสักประมาณสองในสามก็จะทำให้การผ่าฟันคุดง่ายขึ้นครับถ้าเรารอนานเกินไปพอผ่ายากก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ถ้าไม่รอฟันขึ้นแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามีฟันคุดล่ะครับ
ง่ายๆครับท่านส่องกระจกดูในช่องปากนะครับนับว่าเรามีฟันกรามใหญ่กี่ซี่โดยคนทั่วไปต้องมีฟันกรามใหญ่สามซี่ทั้งสองข้างทั้งบนทั้งล่างถ้ามีฟันกรามซี่ใหญ่เหลืออยู่แค่สองซี่ก็ให้สงสัยว่าน่าจะเป็นฟันคุดควรจะไปตรวจเอ็กซเรย์เช็คเราจะไม่รอให้ฟันขึ้น
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เราสามารถผ่าฟันคุดออกได้ทันที โดยไม่ต้องรอให้ฟันขึ้นทะลุเหงือกออกมาก็ได้นะครับ และหากยิ่งทำเร็ว การผ่าตัดก็ยิ่งง่าย อีกทั้งยังช่วยลดอาการบอบช้ำของสุขภาพเหงือกด้วยครับ เมื่อพบความผิดปกติทางที่ดีควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อเข้ารับการวินิจฉัย โดยเฉพาะการผ่าฟันคุดที่หลายคนมองข้าม หากเราปล่อยทิ้งไว้นานๆ จากอาการปวดที่ไม่มากนัก อาจจะกลายเป็นปัญหาที่ยากจะแก้ไขตามมาในอนาคตนะครับคุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง ห้า เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า สองพัน เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์